ยกยอดไปแล้วนะครับผมเสน่ห์จันทร์ประกายดาว ดูความด่างของกอที่บ้านผมสิ ที่สวนเราเนี่ยเป็นกอแม่พันธุ์สวยๆฉ่ำๆแบบนี้นะ อันนี้จากยกยอดไปนะครับ ตอก็ ประมาณสักเกือบเกือบเดือนนะเกือบเกือบเดือนได้นะครับ เขาก็เริ่มแทงหน่อหนึ่งหน่อ สองหน่อสามหน่อสี่หน่อห้าหน่อหกหน่อเจ็ดหน่อคือตอมันมีความยาวไงพี่ๆจ๋า คือเสน่ห์จันทร์ข้อข้อของเสน่ห์จันทร์เนี่ยพี่ๆสามารถหั่นเป็นข้อแล้วไปชำให้มันเป็นเป็นรากขึ้นมาได้ เป็น ข้อใหม่เป็นต้นใหม่ แต่ผมเนี่ย ผมไม่ได้หั่นเพราะผมมองว่าผมยังไม่เก่งพอที่ผมจะสามารถชำข้อตาของเสน่ห์จันทร์ได้ เราเรามองว่าอ่ะอย่างน้อยให้เขาโตแบบเขาเรียกว่าอะไรโตจากต้นแม่เป็นไซส์ที่เราสามารถ เอาไปชำได้จะดีกว่านะ ไซส์ที่ผมจะชำประมาณสักอ่าห้านิ้ว ความสูงของต้นประมาณสี่นิ้วห้านิ้ว แล้วเราก็มาชำ อย่างอันเนี้ยพี่ๆดูดูลายด่างแบบเนี้ย คิดดูว่าด่างของก้านยังขนาดเนี้ย แล้ว ใบมันจะขนาดไหนเดี๋ยวพี่ดู อันนี้คือใบด้านหลังของเขานะ อันนี้คือก้านไม่ค่อยด่างเท่าไหร่นะแต่ดูอันนี้คือก้านด่างฉ่ำๆเลยนะฮะ ดูก่อนนะทั้งหมดกี่ตาห้าห้าหน่อขึ้นมานะครับผมห้าหน่อขึ้นมาพี่พี่จ๋าโหอย่าให้พูดเลย มันสุดมากนะต้นเนี้ยคือสวยมากนะครับผม เสน่ห์จันทร์ตัวนี้ผมใช้วิธีการหล่อน้ำนะครับ หล่อน้ำดียังไงหล่อน้ำคือ บางทีเราไม่ได้มาสวนไงฮะสักอาทิตย์หนึ่งเนี้ยน้ำก็อยู่ตรงนี้ ก็มีน้ำให้เขากินอยู่ตลอด นะมันมีน้ำให้เขากินอยู่ตลอดข้อดีนะครับผม แต่ว่าข้อเสียคือบางชนิดก็ไม่สามารถหล่อน้ำได้นะ บางตัวหล่อน้ำไม่ได้จริงๆนะฮะ แต่ถ้าเป็นพวกเสน่ห์จันทร์พวกอ่าโชคเก้าชั้นเนี่ยหล่อน้ำได้สบายๆนะครับ ดูความสวยสดของตัวเสน่ห์จันทร์ประกายดาว นะฮะ โอเคพี่ๆจ๋าวันนี้เราไปกันแล้ว เดี๋ยวถ้าเราจะแบ่งอ่ะ แบ่งกัน ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกรอบ แต่ว่าถ้าใครอยากได้นะผมมีแบ่งเป็นต้นต้นที่ใหญ่แล้วนะครับผมต้นละร้อยห้าสิบนะครับ ค่าส่ง แปดสิบบาท ก็รวมส่งที่พัสมาทั้งค่าต้นไม้และค่าส่งประมาณตีซะว่าสักสองร้อยห้าสิบ แต่ไม้ของผมเนี่ยด่างดีด่างชัดทุกใบนะครับ โอเคพี่จ๋าวันนี้ไปแล้วนะครับ